Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm
ถ่ายคลิป Good morning everyone. Welcome to Thailand.
ไปวะเนี่ย
เออ วันนี้เราจะไปหากินกาแฟในค่ายทหาร <laughs> Good morning Good morning ผู้ใหญ่นง ผู้ใหญ่นงจะไปไหน เออผู้ใหญ่นงก็จะไปกินกาแฟในค่ายทหาร <laughs> ไปค่ะพี่น้องค่ะไปหากินกาแฟในค่ายทหารมื้อนี้ <laughs> เอานี่ก็สิไปกินข้าวต้มในค่ายทหาร
กินบ่ทุกอย่างละแล้วให้กิน
บอก เห็นไหม
บาด
บอก กูสั่นเข้ามาข้างในอะไรยังดันกันอยู่ โอ้ขี่ฝุ่น
เออ
หัวกูเออบ่ทันสาคือกันเลยบ่ทันในแหงดีเลยดิอ่ะทุกเที่ยกูฮูเมียผ่าตีละครั้งเนาะแต่ว่า
เอ้ยละครั้งไหม
บ่กูบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
อย่าเล่นจริง
อันแต่เบิ่ง iPad อู้6 โมงกว่าแล้วเด้ลูกกลางๆตอนแรกว่าอู้นอนต่อดีบ่เนาะแต่นอนต่อคือสิบ่ได้ไป <laughs> เออย่านเพิ่นให้ข้าวต้มร้อนอ่ะนะเออกับคำแรกคำนั้นอยู่แล้วเนาะลูกกลางจางอาบน้ำปวดปาดเลยล่ะ <laughs> อย่าง
ถามว่าคิดหัว
เอา <laughs> กูก็เอามาพันคออะไรเงี้ยมันเศร้าอากาศมันเย็นเนาะนะคะนี่เนี่ยโอ้แว่นตากับบ่ได้มาเนี่ยขี่ฝุ่นนะพี่น้องโอ้ยลืมกลับหนักก็ขี่ฝุ่น โอ้อันนี้เขาปลูกอย่างไร
แตงโม
แตงโมโอ้เดี๋ยวนี้คนหันมาปลูกแตงโมเนาะเขาบ่ปลูกของโตแรกหรอกเหรอ กลับไป ต่อมาอยู่บ้าน เขาว่าปลูกแตงโมอ่ะ2 เดือน เออรถใหญ่ รถใหญ่เลือดใหญ่ นี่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 เอาสิไปนี่ละ พูดหา
ก่อนขนาดนั้น เราทำก็แดง
เอาผมมันเปียกอยู่มามีเป็นพืชนะเนี่ยโอ้ย เพิ่มเอาหมวกใส่มาเนาะหมวกใส่กับว่าอยู่กันล่ะก็นั่งซาเล้งอย่างสิ เออ
กลับมาป้อมแน่เพิ่งมาป้อมเนี่ย
เบิ่งซับดีเด้ แล้ว ขี่ฝุ่นหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ้านนอกบ้านนอก เราจะเดินทางไปชายแดนกัมโบเดีย หาแนวเล่นไปตลาด เนี่ย ฝรั่งเขาก็อยากเบิ่งประเทศไทยไปดังใดเนาะก็ไทยวิวประเทศไทยนี่แล้ว โอ้ย ยอดป่ากล้วย ไปเอาป่ากล้วย เอากล้วยต้อง เขาอยู่กันป่า เขาอยู่รถอ่ะ ได้ที่พอหลงโลกมา เอ้ยกับพวกอ๋อที่เผาไปได้ละ
ความขึ้นก่อนเลยแช่เดียว แช่
ไปก่อนแล้ว
แช่เดียวก่อน
มันวางแผนไว้ มันวางแผนไว้แล้วหูนิสัยมัน <laughs> ญาติบ่พอโมกิน ว่ากันกับมันบอกคือคนเนาะ พอไหมพอไหมเนาะตอนเอาไปสงกรานต์เนาะเอาแล้วก็สิพอกัน <laughs> ม่วนคัก แม่มันดังมีรถใหม่ อ๋อนี่ก็คือป่าอ้อยภูเขาน้อยๆน้อยอยู่ข้างหน้าโอ้บ่แม่นไทยบ่ อ้อยป่าอ้อย โอ้ยลองบีบดูล่ะ งานเขาคือกองแล้ว <laughs> โอ้เลยว่า งานเขาลูกน้องแล้ววันนี้ น้อยหน่อยๆ พูดไรหรอก มือนี่นะ โอ้นกสองตัว กำลังจีบกัน ถึง ซุ่มได้แต่ละ ต้นจอดหน่อยเนาะต้นจอดมางานเนาะ นี่เราก็จะ ถึงด่านชายแดน โอ้โหบับ ทั้งหมดกี่ตัว 4-5 ตัว อ่ะ โอ้
หลังจากทานกาแฟเสร็จ โอ้ย
โอ้ย
หลังจากกินข้าวต้มเสร็จ กาแฟ เรียบร้อยเดินทางกลับบ้าน ชมบรรยากาศ ถนนหนทาง วิวประเทศไทยไปด้วยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อพี่น้องประเทศไทยบรรยากาศเป็นจังซี่ล่ะ
จะแล่นน้ำกรด
ชีวิตติดดิน ธรรมชาติสวยงาม
พูดไปตลอดทางนะ
ไปละค่ะ